เจ้าฟ้าทีปังกรเดินจูงมือใครหนอ เจ้าฟ้าทีปังกร รัศมีโชติ มหาวชิโรธมางกูร สิริวิบูลสุกุมาร ท่านเดินจูงมือเด็กสองสามคนนี้ เด็กสามคนนี้เป็นใคร มีเด็กอยู่สามคนที่ติดตามเจ้าฟ้าทีปังกรอยู่หลายครั้งหลายครา ก็น่าสงสัยอยู่นะคะว่าเด็ก1 ถึง 3คนนี้เป็นใคร ไม่มีใครบอก คนที่ไปรับเสด็จถามทหาร เขาก็บอกว่าเป็นลูกของอาจารย์ฝรั่ง ซึ่งก็ดูสังเกตกันเอาเองค่ะ ไม่มีใครบอกความจริงหรอกค่ะ คือไม่ใช่ความลับ แต่ว่าไม่ได้ปิดบัง คือเปิดเผยไม่ใช่ความลับ ไม่ได้ปิดบัง เปิดเผยนะคะ แต่ว่าเราต้องสังเกตเอาเองค่ะ ไม่มีใครบอกว่าเป็นใครนะคะ หน้าตาเหมือนใครก็สังเกตกันเอาเองค่ะ ที่มีรูปภาพชัดเจน ก็มีรูปภาพเด็กชายสองคนที่ใส่เสื้อโคโปโลสีฟ้า ใส่กางเกงสีดำ หมวกสีดำเหมือนกัน ดูคนตัวเล็กตาเหมือนใครบางคนมากๆ หุ่นแขนขาก็เหมือนมากๆ เขาก็จะใส่หมวกเหมือนกันนะคะ ใส่หมวกแก๊ปค่ะ สีดำ มีตราสัญลักษณ์ มีธงชาติของประเทศไทยค่ะ รูปภาพที่ใส่เสื้อสีฟ้า เจ้าฟ้าทีปังกรเสด็จไปที่วัดฉลอง อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต วัดชัยธาราราม เมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2565 ค่ะ เสื้อสีเขียวเมื่อ 27 ตุลาคม 2566 ค่ะ เสื้อสีน้ำเงินกับเสื้อลาย งานสวนไม้งามริมกก จังหวัดเชียงราย 27 ธันวาคม 2567 ค่ะ ก็สังเกตกันเอาเองนะคะ ว่าหน้าตาเด็กสองสามคนที่เจ้าฟ้าทีปังกรจูงมือเป็นใครนะคะ หน้าตาก็จะออกไปทางฝรั่งค่ะ เพราะว่าเกิดที่เมืองนอกนะคะ เกิดที่ประเทศเยอรมนี หน้าตาก็จะออกไปทางฝรั่งค่ะ และผิวจะขาวนะคะ รูปร่างบอบบางนะคะ เหมือนใครมากๆเลยค่ะ สังเกตกันเอาเองนะคะ ทางพระราชวังไม่ได้ปิดบังนะคะ เปิดเผยด้วยซ้ำค่ะ แต่ว่าไม่ระบุว่าไม่ได้บอกว่าเป็นใครนะคะ ว่าเด็กสองสามคนนี้เป็นใครนะคะ และก็สอดคล้องกับรูปภาพนี้ค่ะ รูปภาพที่เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีกอดเด็กคนนี้อยู่นะคะ มันก็สอดคล้องกันค่ะ รูปภาพนี้เมื่อวันที่ 26 มกราคม 2567 ค่ะ วันครบรอบวันคล้ายวันเกิดของเจ้าคุณพระสิรินาถพิลาสกัลยาณีนะคะ ท่านตอนนั้นอายุ 39 ปีค่ะ มีคอมเมนต์เกี่ยวกับรูปภาพนี้ แอดจะเอามาอ่านให้ฟังค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง มีคอมเมนต์นะคะ ของช่องแอดนะคะ เขาก็จะบอกว่า มีกับหม่อมเบนซ์ 5 มีกับพระองค์โสม 1 มีกับหม่อมศรีรัตน์ 1 มีกับเจ้าคุณพระสามคนค่ะ คอมเมนต์นี้บอกว่าองค์ชายคนโต อายุน่าจะ 8 ถึง 10 ขวบ อีกสองคนน่าจะ 5 ถึง 6 ขวบค่ะ คอมเมนต์นี้ก็บอกว่า ดูเหมือนจะมีองค์ชายสามคน เคยเห็นสามคนดีงามดีงาม ขอให้ปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวง เห็นอะไรเห็นที่ไหนจ้า เห็นเดินกับองค์ทีและพระพี่เลี้ยง อีกคอมเมนต์บอกว่า คงจะลืมกันไปแล้วที่มีเรื่องเล่ากันมา ตอนที่ท่านทรงประทับอยู่ที่เยอรมัน ทรงขี่จักรยานไปตามที่ต่างๆ ใกล้ที่ประทับ แต่ถ้าเป็นเด็กแดงๆ ที่อุ้มไปตอนที่ท่านไปทรงขี่จักรยานที่เยอรมัน ลองเดาว่าอายุตรงช่วงเวลากันไหม ส่วนคอมเมนต์นี้บอกว่า ความจริง ความจริง คุณชายโตแล้ว น่ารักหล่อด้วยนะ ด้วยนะ จริงหรือคะ อีกคนบอกว่าเป็นเรื่องจริง คอมเมนต์นี้บอกว่า ดูสมบูรณ์ขึ้น ใช่ลูกชายไหมนะ คอมเมนต์นี้บอกว่า มีความสุขที่เจ้าชายน้อยอยู่เคียงข้าง รักแม่ก้อยค่ะ เราประชาชนคนธรรมดาก็สังเกตกันเอาเองค่ะว่า เด็กสองสามคนนี้น่าจะเป็นใครนะคะ เพราะว่าออกสื่อนะคะ ออกสื่อในโซเชียลค่ะ คือไม่มีการปิดบังนะคะ แต่ว่าไม่มีการระบุว่าเป็นใครกันแน่นะคะ เพียงแต่ว่าคนภายนอกไม่รับรู้ค่ะ คนภายในอาจจะรู้นะคะ แต่เราก็ดูๆไปค่ะ ดูตามที่รูปภาพมีนะคะ สงสัยกันได้นะคะ หน้าตาเหมือนใครก็สงสัยกันได้ค่ะ